อ้าว สวัสดีครับ พี่เขียวครับ
ครับสวัสดีครับ
โว้ยเว้าดีๆด้วย FC ทาหลายเดี๋ยวนี้
อยากเสียงกันเลยตัวปล่อยไปหู
ฮะดัดเสียงยัง
สวัสดีครับ
เออ เป็นจังไดสามงวดแล้วเนาะตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยถือว่าหมานเนาะ
สามงวดเต็มๆล่ะ
เออสามงวดมาแล้วว่า อันที่ว่าเอามาปล่อยนี่จักสิคักไว้เฮ็ดหยังให้ฝันแรก
คักแล้วเพิ่นเอามาบอกเลขอะเนาะ
ฝันแรกฝันแรก
ฝันครั้งแรกว่าเพิ่นมาบอกเลขเพิ่นมาผู้เฒ่าสองคนเพิ่นมาบอกเลขว่า803เด้อเพิ่นว่า
อ่า
เออบัดคืนหลังมาสามมื้อซ้อนๆเพิ่นฝันว่าเพิ่นเอาค่ารถให้200เพิ่นนะผมก็ว่า200
อืม
2002ก็ซื้ออยู่ดอกว่า เอาเงินมาใส่มือ มือก็หาเงิน200มันก็520ผมก็เลยว่าพวกมักนั่นล่ะเลขมักเลข520แล้วก็200แล้วก็803นี่ล่ะเลขที่มักเลยนี่
เลขที่มัก
แม่นครับฮะเพิ่นบ่ตัวอีกฮะงวดว่าเพิ่นยังบ่ตัวเขาหัวหมูไปเลี้ยงเราเมื่อวานนั่นล่ะมันพูดแล้วก็แต่ผู้สาวก็มาเมื่อคืนเนี่ยเราก็ว่า เออให้แล้วเด้อแล้วก็บอกอยู่
อ่า
แล้วก็ว่าแล้วก็ให้ก็ให้ตัวลูกหลานก็สิได้อาศัยไปเพื่องหมู่เจ้าตัวผู้หูแก้วตาทิพย์ก็เลยว่าเนาะ
ครับ
มันเป็นจังไดก็จะค่อยว่ากันแล้ว ผมว่ามันก็เพิ่นก็สิให้ถูกอยู่ตัว ผมก็เลยว่า
อืมเอาเว้ามาจังไดเงียบฮัลโหล
ครับ
ฝันต่องวด ฝันต่องวดฝันไว้จังได
ฝันตรงวดว่าเพิ่นมาบอกเลข803
803เลย
เพิ่นเอาเงินมาให้อีก200ใส่มือก็เลยว่า520 520กับ200เด้อพี่น้องเลยลองเบิ่ง
803เนาะ
แม่นครับ
ตัดสองตัว 80
แม่น30นั่นล่ะ
30
เพื่อเพิ่นบ่ตัวบ่ต้มเต้าเพื่อเพิ่นอยากให้อยู่พออยู่พอกิน
8 83นำเนาะ83แล้วก็ฝันใหม่ได้20
หาแม่ครับ
ปาดเอางวดที่ 4เนาะ
แม่ครับ หมานหมานทุกผู้ทุกคน
ไปเลี้ยงแล้วปู่เจ้าเนี่ย
เลี้ยงแล้วแล้ว
เลี้ยงไปแล้วปู่เจ้านะครับ อ่ะ นะครับ
ครับ
จากพี่เขียวนะครับ ดงภูดินนะครับ ที่ได้โทรมานะ บอกข่าวคราวนะครับ ก็ถือว่างวดนี้เป็นงวดที่ 4 นะครับ ก็คือ 3 งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าเลขฝันมาตลอด แต่ว่าเวลาผมตีให้พี่เขียวมักจะบอกว่าตัวบ่มักว่าซั่น <laughs> อันตัวเลข 803 นี่นะครับ ก็ถือว่าฝันต่องวดเนาะนะครับ
ก็เป็นเลขบ่มัก คือบ่มักคือเก่าล่ะ
ก็เว้ามากก็มัก บ่มักคือเก่า ผมก็เลยว่าเลขเจ้าตัวมักมักมันออกอยู่บ่ <laughs> ไอ้เลขที่พี่ชอบมันออกไหม ก็เลยบอกว่างี้เนาะนะครับ ก็พี่เขียวบอก เออเนาะ ไอ้เลขตัวเจ้าของนี่มักก็บ่เคยออกปานใดดอก แต่ก็ออกอยู่ แต่บ่ได้ออกคักๆ เนาะ ก็ถือว่าตัวที่เราไม่คิดว่าเราไม่ชอบมันอาจจะออกก็ได้นะครับ อ่ะ กับ 803 นะครับ แล้วก็ฝันเมื่อคืนเนาะ ก็เลยโทรมาบอกเลยว่าได้ 20 20 นี่ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้ติ
แม่นครับ ฝันมาสามคืนแล้ว
ครับ
เมื่อคืนเขามาย้ำอีกว่า
ครับ
เด้อ แล้วก็บอกแค่นั้นล่ะ
ครับ อ่ะ เนาะนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะ พี่เขียวดงภูดินนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ใครที่ชอบก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ กับแนวทางตัวเลขนะครับ ของวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วเนาะ
ครับ
อีกจักกี่มื้อก็สิฮอดวันวาเลนไทน์แล้ว ผู้ใดมีกุหลงกุหลาบก็มอบให้นำเด้อ
บอกเขามาส่งนำแหน่เด้อ
เออ ไปส่งนำแน่ อ้าว นะครับ อย่าลืมเด้อนะครับ ตามนี้นะครับ 803 นะครับ 803 สัตว์สองตัว 80 30 แล้วก็ 83 นะครับ แล้วก็ฝันต่อเมื่อคืนนะครับ อยู่ที่ 20 เนาะนะครับ อ่ะ นะครับ แนวทางจากพี่เขียวดงภูดินนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เขียวดงภูดินนะ เป็นอย่างสูง เป็นอย่างมากๆ เนาะนะครับ ที่โทรมาแบ่งปันแนวทางตัวเลขนะครับ ตอนนี้แอดประวัติอาจจะยังไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ พอดีมารับงานทาสีอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แถวแถวบางเขนนะครับ อยู่ที่โรงเรียนนะครับ ก็เสร็จเมื่อไหร่ก็คงจะได้ไปลุยงานต่อ แต่ก็แนวทางด้านตัวเลขก็จะเอาตัวเด็ดๆ ตัวเน้นๆ มาฝากท่านผู้ชม FC ทุกคนทุกท่านแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะ ต้องขอขอบคุณพี่เขียวดงภูดินมากๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ